สวัสดีครับผม มื้อนี้สิพามากู้มันครับ มาเบิ่งมัน สิได้เท่าใดมื้อนี้ มันก็หญ้าหกๆ เบิ่งนะ นี่ครับ เนื้อที่นี่ประมาณเท่าใด 2 ไร่บ่ถึง ไร่กว่าๆ นี่แหละครับนี่ สิได้เท่าใดบุนี่ หญ้าก็หลาย มันก็บ่งามดอก เดี๋ยวถ้าติดตามกันเด้อครับเด้อ สิให้เบิ่งว่าได้เท่าใด คิดว่ามันขี้ร้าย ขี้ร้าย บ่งาม ก็เบิ่งหัวมันบัดนี้ เสียหญ้ารอบเดียวแม่นบ่ ปุ๋ยใส่สอบเดียว ปุ๋ยใส่สอบเดียว อยู่นี่ประมาณไร่เคิ่งนี่ครับ เบิ่งว่าผลงานมันหัวมัน มีแต่หัวใหญ่
ๆ อันนี้ นี่ มันมึงดูครับ มันเหี้ยมึงดู
โอ้ ปลูกโสถิ่มนี่ครับ เบิ่งหัวมัน คิดว่าบ่น่าสิได้มัน แต่ว่าขุดออกมาคือได้หลายแท้
จงให้ลุงเบิ่งดู
หัวใหญ่ก็ใหญ่บาดนี้ หัวใหญ่ดีครับ
ครอบครัว จงของครอบครัวเฮาแน่ กบเลขให้แน่ เลขให้ไปส่ง
นี่ครับ รถไถน้อยก็มาสแตนบายไว้แล้ว ว่าจะลากออก
บ่ไหวเห็นบ่
เอาว่ายันบ่ไหว เพิ่นว่าได้หลายครับ
นี่บ่ทันได้กู้มาได้ ทันได้เคิ่ง
เออ นี่ครับ
ว่าจะคว้างไปแล้ว
หัวเฮาเอง
ว่าจะ
ได้จังได๋ก็ได้แท้นี่
ได้กวาง
เนี่ย หัวมันน่ะ
จะบ่เสียเวลา
ต้องบ่เสียเวลา มันจักจักนี่ ปล่อยใส่สโลว์นี่ไป พวกออกวัดมันก็สิไปหาลาเด้อ แต่จะไปทางใดรถไถใหญ่บัดนี้
โอ้ย ทางอื่นมันให้ 3 บาทพุ่นเด้นี่ แม่น ร้านอื่นนี่ ตลาดทั้งๆ ก็ 2 บาท 90 แล้วเนาะ 90 95 แล้วขนาดมันรวมแหม นี่ทางเกษตรศาสตร์มันได้ 3 บาทอยู่แล้ว
นี่ครับ เที่ยวสองแล้วครับ เที่ยวสองกำลังไป เรียบร้อยบ่มื้อนี้ ได้ 3 รถอีแต๊ก เกือบ 6,000 เนาะ
ก็เกือบแปะแล้วครับ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ 2,000 กว่า 2,000 นี่หรอก
จากมันขี้ไร่ขี้ไร่เนาะ หญ้าหก ไร่เคิ่ง
จุบพอดีแล้วครับ จุบคันเลข
<laughs> จุบคันเลขพอดี มื้อนี้เลขออกอะ นี่นะครับ
บ่ได้กินหยังดอก ได้กิน
หญ้าก็หก เดี๋ยวสิเอาไถมาไถอยู่ครับนี่ หญ้าหก มันสิไถเขาบ่ ครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ